ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः। ॐ गं गणपतये नमः।
สวัสดีคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ของ เดือนตุลาคม 2565 นะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย จะได้ไพ่อะไรนะคะ ก็ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ที่ไม่เคยดูคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะ อาจจะงงๆนิดนึงว่าไพ่ของอาจารย์ เป็นไพ่อะไรแต่ว่า แล้ว ยังไงอะไรยังไง ถ้าเป็นประจำวันเนี่ยอาจารย์จะเปิดแค่3ใบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการพยากรณ์รายเดือนจะเปิด5ใบ แล้วไพ่ เศียรของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ทำเป็นคนแรกนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ดูกันมาเป็น 10-20 ปีนี่ก็จะรู้นะคะ ทีนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะ ไพ่ใบแรกของคุณจะได้เศียรพระอิศวรนะ พระอิศวรเนี่ยในทางฮินดูก็คือพระศิวะมหาเทพนั่นเองนะ แล้วก็นี้เป็นเศียรของปู่มุจลินที่ท่านแผ่พังพานให้พระพุทธเจ้าอ่ะนะ ถ้ายังจำกันได้ในประวัตินะคะเนี่ยอาจารย์จะไม่เล่าประวัติเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะ ส่วนไพ่ใบที่3จะเป็นเศียรของพระนารายณ์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณจะมีโชคนะมีโชคในเรื่องการงาน ในเรื่องอาชีพ ในการทำมาหากินนะคะ จะได้โชคได้ลาภ บางคนอาจจะได้ที่ทำกินใหม่ หรือมีการโยกย้ายถิ่นฐานในที่ทำกิน ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ บางคนอาจจะได้อาชีพใหม่ด้วยซ้ำ หรือว่าบางคนอาจจะได้อาชีพเสริม บางคนอาจจะได้แบบว่า ซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยหรือที่ทำมาหากิน หรือว่าแบบร้านของเรามันดูเก่าไปแล้ว อยากจะรีโนเวท อยากจะทาสีใหม่ หรือว่าฝนตกน้ำรั่วอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้มีการซ่อมแซม ที่ทำมาหากินใหม่ แล้วก็ดีดียิ่งขึ้น พอรีโนเวทซ่อมแซมแล้วลูกค้าก็จะมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะค้าขายดี ได้เงินได้ทองได้สมบัติในที่ทำกินตรงนั้น อันนี้อาจารย์แนะนำว่าให้ไหว้เจ้าที่นะ ให้ไหว้เจ้าที่ด้วยกล้วยนะ ผลไม้ สัก 4-5 อย่างนะ เป็นกล้วยเป็นสับปะรดเป็นอ้อยเป็นส้มอะไรพวกนี้ที่เป็นผลไม้มงคลนะสัก5อย่างนะคะ ในที่ทำมาหากินของตัวเองอะที่ค้าขายอะนะคะ ประมาณนี้ น้ำพวงมาลัยหมากพลูบุหรี่ยาเส้นให้ไหว้นะคะ ให้ไหว้เป็นพวกผลไม้เอานะคะ แล้วก็ขอเขาถ้าใครที่ทำร้านใหม่จะเปิดร้านใหม่เนี่ยก็ขอพรให้ค้าขายดีนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะแบบได้ไปท่องเที่ยว ได้ไปรีแลกซ์ได้ไปผ่อนคลายสมองนะ ได้กินของอร่อยอย่างเงี้ย ได้ไปเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้มีแต่ข่าวดีทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ แล้วก็จะสมความปรารถนานะ คิดอะไรไว้ก็จะได้ในสิ่งที่ตัวเองแบบต้องการอะประมาณนี้นะคะ ถือว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะคะ เอาละค่ะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะ ส่วนใครที่แบบอยากจะดูคลิปที่เจาะลึกสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ก็ไปดูในส่วนของคลิปพยากรณ์รายเดือนนะคะ แต่รายเดือนเนี่ยจะดูตามลัคนาและราศีของคุณนะคะ จะไม่ได้ดูตามวันแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาเช็คดวงชะตาของตัวเองจริงๆเป็นรายบุคคลนะคะ ก็ให้ติดต่อน้องแอดมินมานะคะ แล้วก็ชมคลิปของอาจารย์แล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะรบกวนแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ เป็นวิทยาทานนะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ